สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิตนะคะ ก็จะมาขอพรให้คุณวารีนะคะ เอาบายศรีแล้วนะคะ แล้วก็มีธูปด้วย นี่ค่ะ บายศรีนะคะ ที่เสียบ เอาบายศรีไปถวาย ที่จะเสียบชื่อไว้ตรงนี้นะคะ ก็จะวางบายศรีแล้วนะคะ นี่ค่ะ วางบายศรีตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปจุดธูปก่อน <coughs> นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ ชยะ ชยะ ปาริจิตนาคราช มหาลาภัง ปสิทธิเม นะมะนาโค อาริยะเมตไตโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะ ชยะ ชยะ ปาริจิตนาคราช มหาลาภัง ปสิทธิเม นะมะนาโค อาริยะเมตไตโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะ ชยะ ชยะ ปาริจิตนาคราช มหาลาภัง ปสิทธิเม นะมะนาโค อริยเมตไตโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะ ชยะ ชยะ ปาริจิตนาคราช มหาลาภัง ปสิทธิเม นะมะนาโค อริยเมตไตโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ สาธุ สาธุ ข้าพเจ้า ป้าคำใส ลานปู่ปาริจิต มาเป็นสะพานให้คุณวารี โรเซน เราเออนะคะ เราเออ ก็สาธุ สาธุนะคะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอให้ท่านปู่ปาริจิตนาคราช ท่านปู่ยศสุวรรณ แม่โสระพี โสรดา เจ้านางสองพี่น้อง ปู่ดำ ปู่ทอง ปู่จำลอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 เมืองบาดาล แผ่นดิน แผ่นน้ำ แผ่นหญ้า แผ่นฟ้า พระอาทิตย์ที่ส่องแสงทั่วโลก จงกระจัดปัดเป่าโรคร้ายในตัวเขา โรคร้ายนี้แบบว่าเขามึนชาเจ็บปวดแขนนะคะ ก็แขนไม่มีแรงเจ็บปวด ขอให้สี่ทิศสามทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เอ่ยนี้ แดดออกนะคะ พระอาทิตย์ออกมาแดดก็ขอให้เผาโรคเผาภัยที่ปวดแขนขอให้หาย ณ วันนี้นะคะ แดดออกมาก็ขอให้เผา ลมพัดมาก็ขอให้พัดโรคพัดภัยออกจากนางวาลีโรเซนเราเฮอนะคะ ก็สาธุ สาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงกระจัดปัดเป่าโรคร้ายออกจากตัวนางวาลีเซนเฮาเฮอนะคะ <coughs> เออเนาะ ก็สาธุ สาธุ ขอให้หาย นับตั้งแต่วันนี้หน้าที่การงานการเงินของคุณวาลี ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ หน้าที่การงานการเงินก็ขอให้ลื่นให้ไหล อย่าได้ขัดได้ข้อง คิดอะไรขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนา ขอให้คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง สี่ทิศสามทางเดินทางไปไหน ขอให้ปลอดภัยไร้กังวล ให้เงินเข้าเหมือนหาฝน อย่าเจ็บอย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใคร ขอให้เฮงตลอดปีตลอดไป ทำอะไรก็ขอให้สำเร็จทุกประการนะคะ แล้วก็ <coughs> ถ้าเงินมาถึงนะคะ ป้าคำใสขอสัญญากับปู่ด้วยนะคะ บอกเขาด้วยนะคะ คุณโรเบิร์ต โรเซนเราเออนะคะ ป้าคำใสจะไปทำสังฆทานให้ ก็ขอให้หน้าที่การงานการเงินที่กำลังจะเดินมานั้นก็ขอให้ลื่นไหลอย่าได้ขัดได้ข้องนะคะ เดี๋ยวป้าคำใสจะไปทำให้เขาอยู่ที่วัดนะคะ เอาไปที่วัดนะคะ อยู่ประเทศออสเตรเลีย กรุง เวียนนา ออสเตรเลียนะคะ ประเทศอเมริกันนะคะ ก็สาธุ สาธุ ขอให้บอกเขาด้วย แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในนาลุงพลนี้จงบันดลบันดาลให้เขานางวาลีสมหวังทุกประการนะคะ ในหน้าที่การงานการเงินก็ขอให้ลื่นให้ไหล ครอบครัวของนางวาลี ขอให้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรักตลอดปีตลอดไป คิดอะไรขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาเขาทุกประการนะคะ สี่ทิศสามทางเขาเดินทางไปทางไหนก็ขอให้ปลอดภัยไร้กังวล ให้เงินเข้าเหมือนห่าฝน อย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใคร ขอให้เฮงตลอดปีตลอดไป ขอให้สุขภาพก็แข็งแรง แข็งปานฟ้ากล้าปานตะวัน ให้เอาเงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวัน ขอให้ <coughs> นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นขอให้ได้เงินแสน แกว่งแขนไปมาขอให้ได้เงินล้านคลานเข้ากระเป๋าเขาทุกวันทุกวัน ตลอดปีตลอดไปนะคะ สาธุ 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 ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกประการด้วยเทอญนะคะ ก็ <coughs> ป้าคำใสก็จะเอาธูปนี้เสียบไว้ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรับรู้ เดี๋ยวป้าคำใสจะไปตีฆ้องให้นะคะ ก็แดดอย่างนี้ก็คงจะหายเหมือนปลิดทิ้งนะคะ สาธุ สาธุ ท่านปู่จงรักษานางวาลีให้ไม่ให้ปวดแขนนะคะ ขอให้หายเหมือนปลิดทิ้งเลย แล้วลูกจะเอาผลไม้เก้าอย่างมาถวายนะคะ สาธุ สาธุ ก็จะตีให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรับรู้นะคะ สาธุ สาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงรับรู้ ที่ป้าคำใสขอมาขอให้สำเร็จ สำเร็จทุกคำขอด้วยเทอญ สาธุ สาธุ ก็จะเสียบไว้ตรงบายศรีนี้ ฝากด้วยเด้อปู่เด้อ ขอให้เขาหายเหมือนปลิดทิ้งเด้อคุณปู่ สาธุ สาธุ บ่ยากดอก